โดนโดนแล้วท่านผู้ชมโดนแล้วโดนจริงด้วยนี่โดนแบบนิ่มๆนิ่งๆด้วย โอ้โหกัดแบบนิ่มมากครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี จี เอ็ม Fishing ที วี นะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย ถ้าน้องอายุ หก ปี อย่าดูคนเดียว ไปเรียกเพื่อนที่อายุ หก ปีมานั่งดูด้วยกัน จะได้ครบ สิบสอง ปี เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว แต่ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาตกปลา กระดี่นะครับผมนี่นะครับ กระดี่ของ จี จี เอ็ม นะครับสีขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับบริเวณที่จะตกก็เป็นสระนะครับแต่ว่าเหมือนมีรอยคนลงนะครับเห็นไหมครับนี่นี่ ครับตีนเต็มเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองลองใช้เหยื่อกระดี่ดูนะครับ ลากเลยนะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับผม มันก็จะมีหญ้าเยอะอยู่ข้างล่างบ้างนะครับ อุ้ยอุ้ยกัดเฮ้ยเป็นไงครับท่านผู้ชม อืมมันสะบัดหลุดไปนะครับ อุ้ยอุ้ยกัด เสียดาย มาแล้วนะครับรู้สึกว่า มันต้องมีแน่นอนนะครับ อุ้ยอุ้ยโดนแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหหลุดอีกแล้วอะไรวะ อ้ายตกเพลินๆ เสียดายครับอ่าเรียบร้อย โอ้โห ตีเพลินๆครับลากมาไม่คิดว่าจะกัดกลางน้ำเลย เสียดายครับผม เอาใหม่ครับตะกี้หลุดโอ้เสียดายจัด โอ้โห เดี๋ยวเย็นนี้ต้องมาซ้ำนะครับผมผมมีเวลาตกไม่มากนะครับตอนกลางวัน เดี๋ยวเย็นนี้เอากบยางมาเลาะริมนะครับ จะรู้เลยนะครับ ว่ากัดไม่กัด เจอแน่ แต่ตอนนี้เอากระดี่ก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกัดหรือเปล่านะ ถ้าเจ้าของมานี่ซวยเลยนะครับ <laughs> แต่ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะว่าหรือเปล่าเพราะว่าแบบรอยเท้าเต็มแล้วอะ เออลงรอบเลยอะ ก็มาเก็บตกครับ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โดนโดนแล้วท่านผู้ชมโดนแล้วโดนจริงด้วยนี่โดนแบบนิ่มๆนิ่งๆด้วย โดนโดนแล้วท่านผู้ชมโดนแล้วโดนจริงด้วยนี่ โดนแบบนิ่มๆนิ่งๆด้วย โอ้โหกัดแบบนิ่มมากครับท่านผู้ชม อิชมิดคอเปล่าวะ เรียบร้อยครับโอ้โหตัวนี้มิดคอครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ โอ้โหมือผมนี่ครับ เห็นไหม <laughs> ข้างในครับนี่มิดคอนะครับท่านผู้ชม กระดี่เกมนะครับ จี จี เอ็ม อีกแล้วนะครับ ไซส์ก็สวยอยู่นะครับผมนี่ ประเด็นคือมิดคอมิดคอนะครับ สุดยอดครับตัวนี้กินนิ่งๆครับ เมื่อกี้ก็โอ้โหปั้นมารู้สึกนึกว่าถูกถูกเนินดินนะครับผมโอเคนะครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมโอ้โห กัดหลายทีนะครับ ได้ตัวมาสักทีนะครับโอเคครับ อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเห็นไหมครับท่านผู้ชม อุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหเห็นไหมครับท่านผู้ชม โอ้โหกัดแล้วโดดเลยนะฮะสีเขียวไม้สอง นะครับผมแป๊บเดียวนะครับ ดุจริงเลย เหยื่อเขาดี โอ้เสียดายนะครับ กัดไม่เต็มคำ วิโดนอีกแล้วนะครับผมนี่กินแบบนิ่งๆนะครับเงียบๆเลย นะครับตัวเล็ก นะครับ สีเขียวนะครับผม นี่ดูเลยท่านผู้ชม ดูครับ ดู ตัวเล็กก็เต็มเต็มเงี้ยงนะฮะ ดูครับ กินไม่ระแวงนะครับ กระดี่ก็ สองจุดห้า เซนนะครับนี่ตัวเล็กนะครับ กระดี่ตัวเล็กนะครับ ผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับกระดี่ จี จี เอ็ม นะครับ นี่ พบกันเร็วๆนี้นะครับ ผมมีกระดี่ขายด้วยนะครับ สนใจก็เอาไว้ว่ากันนะครับ ต่อนะครับ กับกระดี่สีเขียวหัวขาวนะครับผม มันต้องลอง ปลาที่ตรงนี้กินนิ่งมากนะครับผม กัดแบบตึกเดียวนะครับ อยู่ก็คืออยู่ ถ้าไม่อยู่ก็โดดนะครับผม นี่นะครับ โดดอีกแล้วครับ โอ้โห สุดยอดครับ นี่นะครับ โดดอีกแล้วครับ โอ้โห สุดยอดครับ แป๊บเดียวนะครับผม <laughs> ไซส์นี่เยอะมากนะครับผมนี่ อุ้ย อันนี้เกี่ยวคางนะครับท่านผู้ชม เกี่ยวคางนะครับตัวนี้ นี่ครับ เกี่ยวคางใช่นะครับ สุดยอดนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ไซส์ก็ปลาเกลือนะครับผมปลาเค็มโดนอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่นะครับผมลากมานิ่งๆนะครับโดนอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่นะครับผมลากมานิ่งๆนะครับ ตามมากัดสองทีนะครับ โอ้โห ไซส์ตัวนี้ก็สวยนะครับผม ที่เดิมนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ นี่ขนาดแบบมีรอยเท้าคนเดินมาเหวี่ยงหงเหวี่ยงเห่แล้วนะครับผม นี่ครับ เข้าหนึ่งเล่มนะครับผม แล้วก็ไซส์ค่อนข้างดีนะครับ โอเคนะครับ ฝากไปด้วยครับ กบ <laughs> กบอย่างปากกาดีนะครับผม ปากกาดีเกม จี จี เอ็ม นะครับ นี่หัวเขียวขาวนะครับ โอเค เรามาต่อกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้เราจะได้กี่แต้มนะครับ กับหมาย หมายนี้นะครับ เอ้าโดนอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมดูดิ เอ้าโดนอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชม ดูดิ <laughs> เอ้ย ที่เดิมมุมเดิมครับนี่ นี่ครับผมไม่ได้โม้นะครับเนี่ยเดี๋ยวรอดูปลารวมได้เลยนะครับ นี่ สีเขียวหัวขาวนะครับกัดดีมากนะครับ เฮ้ย ผมไม่คิดไม่ฝันเนี่ยโอเคครับเดี๋ยว ดูชมตัวต่อไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อนะครับผม เออเหยื่อ เหยื่อสีแจ่มๆนะครับกับน้ำขุ่นๆนะครับผมมีตัวโดนแน่นอนนะครับ ได้กินแบบงงๆนะครับ อุ้ยโดนข้างหน้าอีกเลยนะครับผมข้างหน้าเลยนะครับอุ้ยอุ้ยโดนข้างหน้าอีกเลยนะครับผมข้างหน้าเลยนะครับ โอ้โหดูครับดู <laughs> ปลาช่อนใส่ปลาเกลือนะครับกับ กระดี่แล้วนะครับโดนข้างหน้าเลยนะครับผมโอเค นะครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวตัวนี้เอาไปเก็บก่อนนะครับ นี่ครับ อยู่จุดจุดเดิมนะครับยังไม่ได้ย้ายไปไหนเลยนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ มานะครับผม ต่อครับเดี๋ยวรู้เลยว่ามันมี กัดดีไม่ดีแต่ตอนนี้ที่รู้ๆว่ากัดค่อนข้างดีด้วยนะครับ กระดี่นะครับ นี่เห็นน้ำใส่ขุ่นๆโล่งๆแบบนี้นะครับ เอาลงลองเลยนะครับผมกระดี่ผมนะครับผม รับประกันนะครับ มีตัวต้องโดนแน่นอนนะครับผม โอ้โหโดดนู่น กัดแล้วโดดถ่ายไม่ทันนะครับผมมาหันมาแต่ทางนี้ นะครับกัดปุ๊บโดดฟรุดเลย <laughs> ตัวเล็กตัวเล็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอีกแล้วอ้าวโดนอีกแล้วอ้าว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนอีกแล้วอ้าวโดนอีกแล้วอ้าวท่านผู้ชม ท่านผู้ชมโดนงงๆตัวนี้น่าจะใหญ่อยู่นะครับ อย่าให้หลุดนะอย่าหลุดนะตัวใหญ่อยู่นะครับ โอ้โหตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่อีกแล้วนะครับที่เดิมอยู่ที่เดิมเลยยังไม่ได้ไปไหนเลยครับท่านผู้ชม ดูนะครับโอ้โหผมไม่ได้เอาครีมมา มือผมเปิดนี่ นะครับดูตัวนี้นะครับ โหไซส์ใหญ่แน่นอนนะครับดูมิดคออีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับแต่ก็น่าจะเห็นนะครับตัวไซส์ใหญ่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมอยู่ที่เดิมนะครับไม่ได้กระเดียบไปไหนเลยนะครับ อ๋อสุดยอดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันว่างๆนะครับผมได้มีโอกาส มาออกมาตกปลานะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มเปิดเรียนแล้วนะครับ โอ้โหน่าจะอยู่บนยอดไม้นะ อุ้ยโดนอีกแล้วครับริมริมโอ้โหสุดยอดอุ้ยโดนอีกแล้วครับริมริมโอ้โหสุดยอดครับเมื่อกี้พาดกิ่งไม้นะครับพาดกิ่งไม้ข้างบนแล้วก็ ตีลงมานะครับพอเหยื่อตกปุ๊บซัดปั๊บนะครับผม สุดยอดนะครับปลาริมฝั่งนะครับนี่ยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนนะครับ <laughs> นะครับผมเข้าปากออกตานะครับตัวนี้ก็ดีสีเขียวหัวขาวนะครับใช้เย็นเลยนะครับผม โอเคฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม โดนจนได้นี่โดนจนได้ครับท่านผู้ชม โดนจนได้นี่โดนจนได้ครับท่านผู้ชม อืม โดนจนได้ กลับบ้านครับตัวนี้ไซส์สวยด้วยไซส์สวยด้วยครับท่านผู้ชม อืม หลุดนะครับหลุด หลุดไปแล้วนะครับ อือหือโอ้ยอุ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 ้ย โอเคนะครับ นี่อุ้ย อ่ะจับยากจับเย็นนะครับ มีความรู้สึกแบบ จับยากจับเย็นมากนะครับนี่ไซส์สวยด้วยนะครับตัวนี้ พอนะครับผมผมสัญญาแล้วว่าผมแก้แค้นเสร็จผมก็จะพอแล้วนะครับ พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไปที่นิ่งๆกันฮะ เหนื่อยนะครับเหนื่อย โอเคมาที่รถแล้วนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห นี่นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมนี่ ไซส์นะครับ สวยเลยนะครับ กระดี่นะครับนี่ สีเขียวนะครับผม สีเขียวหัวขาวนะครับ หอบนะครับโอเคนะครับกลับบ้านไปดูผลงาน รวมนะครับโอเคโอ้ยเหนื่อยโอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วนะครับนี่คือผลงานรวมของเรานะครับกับกระดี่นะครับ จี จี เอ็ม นะครับมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวนะครับ ใช่ไหม แปดตัวไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวนะครับผม ผลงานนะครับคร่าวๆนะครับกับกระดี่ จี จี เอ็ม นะครับผมเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเผื่อมันโดดไปไหนเปล่า นะครับเพราะว่ามันตื้นนะครับ โอเคนะครับจำนวนแปดตัวนะครับแล้วก็ ไซส์ก็ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่นะครับตัวนี้ก็ไซส์กลางเฮ้ยเดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าตัว นะครับผมหมกหมก <laughs> นี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวนะครับสองตัวนี้จะใหญ่นะครับตัวนี้ก็รองลงมานะครับสองตัวนี้ นะครับผมโอเคนะครับกัดดีมากนะครับกับเช้าวันนี้ กบยางเอ้ยกบยางอีกละติดปากกระดี่ จี จี เอ็ม นะครับ สนใจก็เดี๋ยวจะ แปะราคาไว้ให้นะครับผมโอเควันนี้ก็ลากันไปแค่นี้นะครับ
ผลงานที่ได้มานะครับก็ดี จี จี เอ็ม นะครับก็ทั้งหมดเก้าตัวนะครับผมเป็น เป็นที่ที่กัดดีมากนะครับผม หน้าหน้าผมแดงเลยผมไม่ได้ใส่หมวกไปนะครับก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมท่านใดสนใจเหยื่อของ จี จี เอ็ม ก็ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวจะแปะเฟซไว้ให้แล้วก็เพจไว้ให้นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไคร้ แล้วก็กดกระดิ่งช่อง จี จี เอ็ม ด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม